โอเคครับหลังจากที่ช่วยเพื่อนเสร็จนะครับผมภารกิจ ช่วยเพื่อนเสร็จคือการหากรงรอบๆนั่นแหละพื้นที่นั้นแหละแม่งนาน โอเคพอเราช่วยเพื่อนเสร็จปุ๊บเราก็จะเจอปีศาจแมงมุมนะครับผมมันเป็น dungeon ใหม่ด้วยที่เราจะต้องเจอกันนะครับผมเลเวล 20 ถึง 25 นะครับเป็นการเก็บเลเวลที่ดีมากแต่ด่านนี้ค่อนข้างจะโหดนะครับผมตอนนี้เราช่วยเหลือเพื่อนเราได้แล้วนะครับเราจะต้องต่อสู้เพื่อหมู่บ้านนี้นะครับ งานนี้บอกเลยว่าโอ้โห ตอนนี้เราต้องฆ่าตัวที่เรา สวมบทบาทตะกี้นะ เราต้องฆ่ามันเพื่อเรียกสติมันกลับมาตอนนี้คุณไม่ใช่คนเดิมแล้วคุณโดนปีศาจแมงมุมเข้าสิงด้วยครับผม ตอนนี้เราต้องช่วยไอโลนนะครับผมกระทิง ไอโลน ที่ตามเรามาด้วยนะฮะ ตอนนี้ damage พีทผมแม่งขี้กากขี้เกลือมากเลยพี่น้องบอกเลยว่ามันก็ ยากมาก สำหรับการที่จะเล่นพีทแล้วแบบ มันหงุดหงิดนะบางคนหงุดหงิดนะที่แบบมาเล่นตัวที่ไม่มี damage เลยบางคนบอกเล่นไม่ได้แต่ Direnma ก็เล่นไปถึงเวล21แล้วครับก็บอกเลยว่ามีบทบาทความสำคัญมากกับ การลง dungeon ด้วยนะ มากๆครับ ตอนนี้ก็ต้องฆ่ามันก่อนนะครับผมเพื่อจะผ่าน ด่านตรงนี้ mission ตรงนี้มันก็มีติด stun มั่งอะไรมั่ง เป็นการเปิดตัวของ dungeon ใหม่ด้วยครับผม dungeon แมงมุมเงานะครับผม dungeon นี้เป็น dungeon ที่โหดพอสมควร เราต้องหาเพื่อนๆนะครับเพื่อไปเข้าปาร์ตี้ แน่นอนว่าอาชีพที่ขาดไม่ได้คือ Bard Priest Necro 3ตัว Paladin Paladin ตัวชนเลยครับผมเดี๋ยวในคลิปหน้าเพื่อนๆจะเห็น Paladin ชนบอสนะครับเป็นอะไรที่สำคัญมากถ้าใครไม่ได้เล่น Paladin นะ ตายครับผมมันเป็นตัวแบก rank เลยนะตัวแบก dungeon เลยนะ Paladin เนี่ยบอกเลยงานนี้สำคัญสุดๆสำหรับคนที่จะเข้ามาเล่นกับออฟเดเรมาก็มาเลยครับผมเซิร์ฟเอเชีย2ไทยแลนด์นะครับผมคนไทยเล่นกันเยอะนะจ๊ะ บอกเลยคนไทยเล่นกันเยอะแล้วตอนนี้รุ่นน้องผมก็อยู่กิลด์ top เซิร์ฟด้วยนะผมดีใจมากเลยน้องต้นนะฮะมุรานะครับผม อยู่ top เซิร์ฟเลยเดี๋ยวไปดูคลิปโฆษณาช่วงหน้าด้วยครับผมกับ การตี guild war จะเป็นยังไงนะฮะสนุกแค่ไหน บวกกันมันนะผมว่าบวกกันมันมาก guild war เซิร์ฟเวอร์นี้การ PVP การเก็บแต้มการ ล่อซื้อโอ้โหแม่งมีทุกอย่างนะครับเกมนี้ต้องบอกเลยว่าสนุกครับผมการ combo ก็มันด้วยแต่สิ่งที่ไม่ดีเลยคือ ไม่มี auto bot นะครับผมเกมนี้ไม่มี auto bot ไม่มีการกดปุ๊บ quest แล้วเดินไปอันนี้ไม่มีค่อนข้างจะเล่นยากและการ control skill ค่อนข้างที่จะต้อง ยากมาก แต่ภาพสวยไหมก็พอได้นะผมว่าภาพก็พอได้ ก็มีอะไรทำมากมายเยอะแยะสังคม meeting ดีถ้ามี Discord นะครับ เห็นดูดิ ถ้าเป็นตัว damage กูว่ากูจบ quest ไปละ ช้าจริงๆพีท <laughs> กว่าจะจบแต่ละ mission ฝืนทนกันต่อไปจ้า พวกสาย support ทั้งหลาย โอเคครับผมจบ mission นี้แล้วนะครับ ก็ไปคุยเพื่อรับ EXP ด้วยสำหรับคุณโรนนะครับผมสำหรับ mission นี้กับการช่วยเหลือคนในหมู่บ้านด้วย โอเคต่อไปเราก็ ต้องวิ่งไป ดูเนื้อเรื่องขี่ไรโน่สัตว์เลี้ยงของเราดีกว่า โอเค ถามว่าสัตว์เลี้ยงมีความสำคัญไหมก็ทำให้เดินไวขึ้นนะครับพี่น้อง
Was destroyed.
ถ้าไม่มีก็ ปวดหัว
Let's get out of here.
วิ่งช้า
The transform potion no longer works.
วิ่งไม่ทันใจนะครับผม
We need to fight our way out.
ก็เป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกนะครับ สำหรับคนยากจนด้วยนะจ๊ะ
Fighting skills?
ที่ไม่มีตังค์ซื้อนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้ก็ทำภารกิจต่อไปนะครับ ภารกิจนี้ ต้องฆ่าทั้งหมด ในแคมป์นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ คนในแคมป์เรา โดนปีศาจแมงมุมเข้าสิงด้วยนะ โอเคตรงนี้ก็เป็น mission ที่เดี๋ยวเคลียร์ง่ายๆเลยพอฆ่าหมดปุ๊บก็ผ่านไปด้วย นะครับ โอเคครับพี่น้องพอถึงผ่านภารกิจตรงนั้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องข้ามเมืองไปนะครับผมจุดมุ่งหมายคือเอลนะครับผม Elsland นะครับผมเป็นที่เก็บเลเวลที่ดีมากในช่วงนี้นะครับผมเลเวลตันเห็นน้องๆก็บอกว่าเลเวล26นะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็ มีกิจกรรมพิเศษนะครับผมก็ทำให้ผมทะลุเพดานเวลไปแล้วไปอยู่ที่เลเวล28นะครับ ก็ถือว่าโอเคมาก โอเคเดี๋ยวเราไปรับ quest dungeon กันต่อนะครับกับภารกิจนะครับผม
This is a disaster.
โอเค ช่วงนี้การเก็บหินการเก็บ quest ก็ถือว่าดีนะครับผมได้รับ เหรียญคะแนน ต่างๆนะครับผม ตอนนี้ต้องรีบทำคะแนนหน่อยครับผมตอนนี้ไม่มีกิลนะตอนนี้ออกกิลไปละ เอ้ยยังไม่ออกกิล เดี๋ยวสักพักก็จะออกกิลแล้วครับผม พอรุ่นน้องชวนเข้านะครับผมตอนนี้ก็เอาไว้ ตอนนี้ก็เป็น mission ที่ จะต้องเก็บกล่อง3กล่องนะครับผม ที่อยู่ในเมืองนี้ด้วยมันเป็นสัญลักษณ์ ของหิน item อะไรอย่างหนึ่งเพื่อไปทำภารกิจนะครับผมแต่ในระหว่างที่เราจะเก็บหินนั้นเราจะต้อง ทำไงก็ได้ให้เราได้เก็บหินน่ะ เพราะเราต้องเจอไอ้ monster เนี่ย monster พวกเนี้ยคอยก่อกวนในการเก็บหินนะครับผมถ้าบางคนฆ่าได้ฆ่าเลยนะครับผม แต่ดาเรนมานี่ damage ต่ำมากดูสถานการณ์ดู โจมตีทีละ81อ่ะพี่น้อง จะฆ่ามันยังไงอะเนาะ โอเค กล่องมันเสือกอยู่ตรง monster ด้วยนะครับ ก็เลยต้อง pick up ทันไหม ไม่ทันนะครับผม monster เข้ามาโจมตีเราก่อน สู่เมืองเอลที่สวยงามด้วยนะครับ กับบทบาทใหม่ของนักธนูนะครับ ตัวละครพิเศษที่เข้ามาช่วยเราในการเคลียร์เนื้อเรื่องกับ mission ใหม่ๆด้วย ต้องบอกเลยว่าบอสโหดทุก mission แล้วก็ เป็นอะไรที่อลังการงานสร้างมากครับพี่น้อง ได้เวลาเก็บ โอเคเหลืออีกหนึ่งกล่องครับผม อีกหนึ่งกล่องเก็บง่ายๆไม่มี monster ก่อกวนนะครับผมโอเคจบ mission นี้แล้ว ถุงมืออะไรสักอย่าง โอเค เพื่อความรวดเร็วเราขี่ Rhino ครับผมเราต้องขี่ Rhino เพื่อเดินภารกิจเพื่อความรวดเร็วของทุกคน โอเครับอีก EXP โอ้โหอีก 1,000 เหรียญไอเหรียญนี่สำคัญมากนะ เอาไว้ซื้อของซื้ออะไรในเกมได้นะฮะ ส่วนใครอยากจะเทพจะหล่อ โปรโมชั่นดีๆจากทาง Tarisland ก็มี skin สวยๆด้วยนะครับพี่น้อง สำหรับตอนนี้DirenMaก็มุ่งหน้าสู่ภารกิจใหม่นะครับ ไปไปไปวิ่งไป วิ่งไปก่อนโอเค ช่วยเหลือบุคคลที่
I'm so tired.
นอนอยู่
I need rest.
ฟื้นแล้วเหรอ คือท่านรอนหรือท่านเฮียอะไรก็ไม่รู้นั่นน่ะ มันฟื้นแล้ว เพื่อจะไปเดินภารกิจกันต่อนะครับ งานนี้เปิดหินหน่อย เปิดศิรา
No, I can't finish it.
โอเค
There's too much.
เนื้อเรื่องต้องไปต่อนะครับผมเกมนี้ยังไม่ตันนะจ๊ะ เนื้อเรื่องต้องไปต่อด้วย
996.
รับ EXP ได้ชุดใหม่หรอ
97.
โอ้โหได้อีก 1,000 เหรียญนะครับ แหม ต่อไป เข้าเมืองไปก่อนเข้าไปปราสาทก่อนครับผมรับคำสั่งว่ามีภารกิจอะไรบ้างให้เราทำนะครับผม ขี่ไรโน่ไปแบบวิ่งไวมากถ้าไม่มีไรโน่นี่ต้องใช้ skill ของพีทในการวิ่งตีนไฟนะครับ ตอนนี้เป็นการเปิดเสานะครับผม ด่านนี้เป็นการเปิดเสาเพื่อเรียก ปีศาจแมงมุมออกมาครับผม นะครับผม ด่านนี้ใช้เวลานานมาก เดี๋ยวผมอาจจะมีข้ามช็อตนิดนึงนะครับพี่น้องเผื่อคนที่ติดตามอยู่
Good job.
อาจจะงงๆว่าจะต้องถึง mission ตรงนี้ฮะ mission ที่เปิดเสาด้วยนะครับผมเปิดเสาเพื่อเรียกบอสแมงมุม ตอนนี้ Direnma เลเวล24นะครับผมกิลเก่าเดี๋ยวผมก็ได้เวลาออกกิลแล้วเพราะรุ่นน้องก็ชวนผมเข้ากิลด้วย เดี๋ยวยังไงก็กิลนี้เราไม่รู้จักกันเนาะขอโทษทีครับ ตุย มึงออกกิลกูทำไม เมื่อวานผมก็ไป request guild มานะครับผมกิลเฮียอะไรชวนกูก็เข้าหมดอะ ตอนนี้ก็เปิดเสาครับผมเปิดเสาเพื่อเรียกนกฮูก2ตัวออกมานะครับผม นกฮูกจะทำการ ไฟกระพริบด้วย ตาจะเป็นแสงนะครับผม เพื่อปลดผนึกบางอย่างนะครับผมเสาตัวนี้จะต้องปลดผนึกนะครับ ขอเช็คเมลนิดนึงเมื่อวาน พูดถึงกิลนี้เขาก็โหดๆนะ เลเวล20บวกกันหมดนะไม่มีใครเวลกากนะ ช่วงนี้ใครเรียกผมรับใช้ไปช่วยเก็บเลเวลได้นะฮะ ตอนนี้ก็เลเวล24แล้ว <laughs> เดี๋ยวจะรีบ ไปให้ตันให้ไวที่สุด
That's it.
โอเคครับผมตอนนี้เปิดผนึกนกฮูกแล้วนะครับผม
There are two statues. Now that we have activated one,
นกฮูก2 ตัวจะออกมาแล้ว
let's activate the other in the same way.
นะครับผม โอเค เดี๋ยวยังไงก็ไปติดตามมันในคลิปหน้าด้วยนะครับกับการเรียกนกฮูกนะครับผมแล้วนกฮูกออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวมารับชมกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เต็มแล้ว กลับมาอีกครั้งกับ Tarisland ครับผมกับศึก guild war ศึก PVP ศึกแห่งความแกร่งแย่งชิงดีนะครับผมในกติกานี้นะครับผมสำหรับการ PVP ด้วยคนที่มีแต้ม สีฟ้าๆเยอะๆบนหัวเนี่ยคือตัวร่อคะแนนที่ดีนะครับผมร่อตีนมาหากูเท นี่คือการศึก PVP ด้วยนะครับผมที่เราจะต้องสามัคคีกัน นะครับผม สนุกมากผมบอกเลยเกมนี้การ PVP สนุกสนานร่าเริงแจ่มใสกันเลยก็ว่าได้เพราะว่าเกมนี้ไม่เน้นเก็บเลเวลครับผมแต่จะเน้น PVP PVE และ GVG หลายคนงงคืออะไรวะพี่ การ PVP นะครับผม นี่นะครับผม เราจะร่อมันมาดูจากนี่นะครับผม สถานะในการที่จะต้องเก็บแต้มฟ้านะครับผมตีป้อมนะครับผมได้คะแนนนะครับผม แล้วพอใครพลาดมันจะมีตัวล่ออยู่ตัวหนึ่งที่มีหัวคะแนนเยอะๆอย่างบนหัวคุณเก็บได้กี่แต้มสมมติว่าบางคนเก็บได้6แต้ม5แต้ม4แต้มเขาจะมาล่อคุณละ นะครับ มันเป็นศึกแห่งการ PVP หลายคนด้วยเราต้องตั้งตี้กันนะครับผม ดูทีมนี้ครับผมใส่กันแล้วครับผม การ PVP แบบนัวมาก ตอนนี้โดนลุมครับผม รู้สึกว่าทีมสีฟ้านะครับผมจะเป็นตัวร่อด้วย ล่อเพื่อให้คู่ต่อสู้มาแล้วเราจะได้แบบเอาพวกเรามาถล่มทีเดียว มีการวางแผนกันละกันนะครับผมในการศึกนี้ด้วยนะฮะ อาชีพนักธนูนะครับผม สัตว์เลี้ยงสามารถโจมตีได้ด้วยนะผมเพิ่งรู้ เป็นอะไรที่แบบ แล้วเรามารับชมในช่วงที่ PVP กันเต็มตัวเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจจะโหลดเกมนี้เชิญครับผม PVP ไม่ผิดหวังแน่นอน ไปพบกับช่วงหน้าต่อเลยครับ เยี่ยม Tarisland สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับ DirenmaTV ไลน์เกมครับผมหลังที่เปิดผนึกนกฮูกแล้วนะครับผม เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วครับผมหลังจากที่เปิดผนึกนกฮูกเสาสี่เสานกฮูก2ตัวเกิดมานะครับผมอะไรจะเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ โอเคครับพี่น้อง เสานี้ เป็นเสาวิญญาณนะครับผมของเทพแมงมุมเงาด้วยนะครับผมต้องอธิบายให้เพื่อนๆฟังก่อนบางคนอาจจะงงมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผม เอาละครับผม ท่านได้รูปออกมาจะเห็นเลขหรือเปล่าไอ้กระทิงมาจับเสาทำไมอ๋อไม่ใช่ เอาผัวของแกไป
You can take him with you as you leave.
มันเหม็นเหลือเกินเฮ้อไอ้มูล ไอ้มูล
Or are you going to become pesky meddlers?
มูลขี้เหรอ ถึงเวลาที่ฉันต้องเฉิดฉายแล้วล่ะ ดูพลังของฉัน แล้วตอนนี้เราก็ต้องรีบทำลายเสานะครับผม เสานี้จะทำให้ประชากรในหมู่บ้านกลายเป็นปีศาจแมงมุมทั้งหมดมีพลังของเงาแมงมุมตอนนี้เพื่อนๆของไอ้โลนตอนนี้ต้องมาทำลายเสานะครับในระหว่างนั้นในการทำลายเสานั้นครับผมต้องบอกเลยว่า ปีศาจแมงมุมพยายามที่จะสวมจิตวิญญาณนะครับผมดึงวิญญาณเข้าเป็นพวกของมันมันทำให้พวกของเราเดี๋ยวโจมตีบ้างเดี๋ยวไม่โจมตีบ้างตอนนี้ก็งงๆอยู่ คือไอสัตว์กว่าจะเสาเดี๋ยวกว่าจะแตกอะนานชิบเป๋งเลย เดี๋ยวยังไงก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเสียเวลามากนะครับผมเดี๋ยวก็ต้องมีข้ามช็อตกันนิดนึงนะฮะ ตอนนี้เราต้องรีบทำลายเสานะครับผม บอกเลย แต่ในระหว่างนั้นเราก็ต้องคอยช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะครับผมเราจะมี skill heal ในการ heal ให้พวกไอโลนแล้วก็ทหารนะครับผม เพราะเราเป็นสาย support damage แรงไม่ถึงก็ต้อง support กันไป โอเคงานนี้
Stop wasting your time.
หยุดพวกมันอย่าให้มันมาหยุดฉัน
The blight will rise again.
จงศรัทธา
And Erebus will be
The Bing will rise again and the Dipster กูอ่านไม่ทันโอเคอีก13วินาทีครับอีก13วินาทีด้วยที่เราต้องรีบทำลายเสาตอนนี้เสาหลอดเหลือครึ่งนึงแล้วครับผม ตอนนี้หลอดเหลือครึ่งนึงแล้ว ตอนนี้เราก็มีหน้าที่ในการฮิวเพื่อนๆนะครับผมคอยสังเกตดูด้วยว่า ตัวเหี้ยอะไรจะเข้ามาอีก อุ้ย ตัวอะไรจะเข้ามาใหม่ อ้าว ตอนนี้พวกของเรากลายเป็นพวกของมันกี่ตัวแล้วเนี่ย ตอนนี้ปีศาจแมงมุมพยายามที่จะสวมร่างนะครับ เอาละครับผมเสาจะแตกแล้วครับผมเอากำลังใจช่วยกันหน่อยครับผม อีกนิดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวผมขอใช้พลัง ulti heal หน่อยจ้าช่วยเพื่อนๆหน่อย รอ delay นิดนึง ไม่มี skill cooldown มันนานมากสำหรับท่า ulti พีทนะครับผมเป็น skill ที่ heal แรงมากสามารถช่วยเพื่อนๆได้ในยามฉุกเฉินคับขันด้วยนะครับผมแล้วกูก็จะตายแล้วงานนี้กูอาจจะตายได้ เอาละครับผม มาแล้วครับผม skill มาแล้ว skill อุ้ยฮิวก่อน พร้อมกันเลย เปิดฮิวด้วย เปิดฮิวโอ้โหเปิดฮิว เอื้อเฮือเฮือ เบาเหลือเกิน ตะกี้ก็ลืมใช้ท่า double sub นะครับผมทำให้ฮิวแรงขึ้นอีก2เท่านะครับผมบอกเลยท่านี้ก็สำคัญนะครับ โอเคก่อนที่เสาจะแตกนะครับผมกูจะได้ไปเมืองเอลไหมเนี่ยงานนี้ ต้องบอกเลย monster ที่น่าสนใจและ dungeon ใหม่ๆรออยู่ด้วยนะครับผม โอ้โหบอกนานมากเลยจ้างานนี้งานมากเลยจ้า สู่ภารกิจใหม่ของเราด้วยนะงานนี้ โอ้โหเสาแม่งมีเพิ่มพลังด้วยพี่น้อง ทำไมไอโลนมันตีเบาอ๋อ ไอตัวนี้มันเข้าสิงอยู่จ้าเพื่อนของเราจากที่ตัวเป็นตัว damage กลายเป็นพวกของมันแล้ว ตอนนี้เราต้องฆ่ามัน พยายามโจมตีมันก่อน แต่เสาแตกก็จบนะ โอเค ฮิวให้ไอโลนอย่าให้ไอโลนขาด mission นี้ก็ถือว่ากินเวลาไปนานนะครับผมสำหรับการเปิดเสาด้วยเปิดตรงเนี้ย เพื่อจะ ไปพบกับ dungeon ใหม่เร็วๆนี้นะฮะบอกเลย dungeon นี้ก็เป็น dungeon ที่โหดนะครับพี่น้อง เมื่อวานมีคนลองรีวิวแล้ว ขนาด ตัวธรรมดา dungeon บอสธรรมดาด่านแรกกูยังซีน้องต๋องแต่งเลยแต่ก็พยายามที่จะเก็บ level up ของใหม่ๆนะครับผมมีชุด drop ดีๆนะครับ เมื่อไหร่จะแตกครับผมอีกนานไหม ใกล้แล้วครับผม อีกตัวหนึ่งขัดขวางอีกตัวหนึ่งก็ต้องไอ้นี่ เพิ่มโล่หน่อย ต้องช่วยโจมตีแล้วล่ะจ้ะไม่ไหวแล้วจ้ะช่วยขัดขวางมันด้วยฆ่าไอ้พวก ลูกสมุนของแมงมุมก่อน ผมก็พยายามเก็บเรื่อยๆนะ โอ้โห เฮ้ย แม่งเพิ่มมาอีกแล้ว ชักจะไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ พีทก็ไม่มี damage รุนแรงที่จะฆ่าพวกนี้เท่าไหร่นะฮะ ค่อนข้างจะยากเหมือนกันตรงนี้ เอาละ มา ฮิวแบบต่อเนื่องอ้าวฮิวไม่ได้ โอเคนิดเดียวนิดเดียว ลูกสมุนมันไม่ตายอีกทีอ่ะแป๊บนึง กูตายก่อน ถึงเวลาแล้ว ไม่ไหวแล้วเสาอีกนิดนึงตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วผมต้องฆ่าพวกมันละ มันเพิ่มอีกแล้ว เพิ่มอีกแล้วเพิ่มอีกแล้ว โอเค พวกแกใช้ได้
As for this earth totem,
หวังว่า เรา
I shall be the one to destroy it.
จะได้เจอกันไหม ขอให้ฉัน
<sighs> I didn't expect you to have something up your sleeve.
มันเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ที่ พวกเธอ
Unfortunately, it's all for naught.
น่ะ มันทำกับ ฉันอย่างนี้
Enjoy your remaining moments of happiness.
ขอให้พวกเธอมาเยี่ยมฉันด้วยที่ดันเจียนใหม่
The Akash shall be next.
ฉันจะรอเธอทุกคน โอเคครับผมหลังจากนั้นก็เปิด dungeon ใหม่ให้เราแล้วโอ้ยท่านโลน
Nasty bastard.
แกเก่งมาก ฉันจะให้ชุดแกไป เป็นชุดกากๆเอาไว้เก็บเลเวลกับเพื่อนๆด้วยขอบคุณมากครับท่านโลน โอเคครับผม กว่าจะจบตรงนี้ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบกดผิด mission ใหม่เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันนะครับ สำหรับตอนนี้เดี๋ยวขอไปทำภารกิจอย่างอื่นก่อน <coughs> โอ้ ไดเรม่ามี 30,000 เหรียญแล้วนะตอนนี้ สำหรับใครที่เติมนะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆอีกเยอะมากมาย กุญแจสามารถเปิดได้ยังไม่เปิดนะจ๊ะกุญแจสุ่มนะจ๊ะบางคนเปิดได้ skin เปิดได้ปีกเปิดได้อะไรแต่ผมยังไม่เปิดนะฮะ ตอนนี้ชุดโอเคขึ้นมากเลย Devotion 64 ชุดใหม่เป็นไง option เยอะขึ้นนะครับผมกับตัวละครเรา โอเคแล้วมาติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับภารกิจวันนี้ Direnma รับของก่อนจ้า รับของ วันที่2สำหรับที่เราเข้ามารับวันแรก งานเยอะจ้ะไม่ได้รับ แต่เป็นวันที่3สำหรับเซิร์ฟเวอร์เปิดด้วยนะจ๊ะ ไงเดี๋ยวเราไปรับชมมันช่วงหน้าด้วยจ้าในการอัปเดตครั้งใหม่ Direnma จะไปเจออะไรบ้างสำหรับ Tarisland สำหรับวันนี้สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน bye